กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปแนวทาง ฮานอยโค้งสุดท้ายนะคะแนวทางเข้านะคะเฉพาะกิจนะคะเจ็ดหนึ่งสี่นะคะแอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะหนึ่งสี่ตัวเด่นมานะคะ ล่างนะคะสองเจ็ดนะคะแอดมินเอาสองหนึ่งนะคะเสียดายมากเลยนะคะ ตัววิ่งมานะคะส่วน พิเศษนะคะหนึ่งหกนะคะก็เข้าชุดเด่นชุดเน้นให้นะคะหนึ่งศูนย์แล้วก็หลุดไปนะคะตัววิ่งมานะคะ ศูนย์หนึ่งหกแตกสามตัวนะคะตารางกำลังวันของเรานะคะ ส่วนปกตินะคะแปดศูนย์นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะตัวเด่นนะคะของเราก็มานะคะ หนึ่งแปดนะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่งหนึ่งมานะคะ พี่วีของเรานะคะพี่ วี ไอ พี นะคะ เก้าหกนะคะเสียดายหลุดนะคะแปดสามนะก็มานะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะพี่น้องขามาสองน้อยนะคะเนาะ ก็ถือว่าไม่หลุดนะคะตัวเลขน้อยโอกาสเข้าก็ยากนะคะโอกาสหลุดก็ง่ายนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สองสี่ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์นะคะเด่นนะคะแอดมินก็จะให้เด่นไปที่ สองนะคะเด่นไปที่สองนะคะกับพี่น้องค่ะ เด่นไปที่สองกับ เด่นไปที่สองกับแปดนะพี่น้อง เราก็มาจัดสองกันนะคะก็จะเป็น สองหนึ่ง สอง เจ็ดนะคะเด่นแปดนะคะพี่น้องเด่นแปดก็จะมี แปดสอง แปดสี่นะคะส่วนชุดการนะคะสองสี่นะคะ การสองสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดนะคะ แล้วก็จะเป็น แล้วก็จะเป็น สามห้านะคะเบิ้ลนะคะก็จะมีศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสองสี่สี่นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นชุดเด่นหมดเลยนะคะ ชุดเด่นนะคะพี่น้อง เอาแอดมินก็ แอดมินก็ขีดไม่ถูกแล้วนะคะ เขียนก่อนนะคะลืมขีดนะที่จริงไม่ได้ขีดอย่างนี้นะคะพี่น้องค่ะต้องขออภัยนะคะ ตัวที่ชอบนะคะก็จะเป็นชุดเด่นหมดเลยนะคะเนาะชุดกัน สำหรับ ท่านใดนะคะอยากเข้าห้องฟรีหรือห้องพี่วีนะคะ S O D A นะคะ S A แปดแปดศูนย์ห้า นะคะ ฟรีนะคะพี่วีของเราก็มีแนวทางทูบฟรีเราจะไม่ลงให้นะคะแนวทางทูบก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า